สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ครูกุ๊กรุ่งอรุณสุขวัฒนาถาวรนะคะ พอดแคสต์สำหรับวันนี้นะคะ ครูกุ๊กมีเรื่องหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมาแบ่งปัน เรื่องของทัศนคติ เป้าหมายชีวิต มีความสำคัญอย่างไรกับชีวิต เกี่ยวข้องกันอย่างไร เริ่มต้นกันที่ความคิดมีผลอย่างไรต่อชีวิต ครูกุ๊กได้มีโอกาสพบเจอผู้คนมากมาย และก็ปัญหาของคนส่วนใหญ่ คือเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกัน และทัศนคติที่ตัวเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันมีส่วนทำให้ชีวิตสำเร็จหรือล้มเหลวได้ สิ่งที่ทำให้ชีวิตฉุดรั้งทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของความคิด โดยเฉพาะความคิดที่มันลบๆนิสัยแย่ๆ แต่พวกเขาไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ หากแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันมาปิดกั้นความสำเร็จในชีวิตของเราค่ะ ท่านผู้ฟัง ซึ่งคนที่มีทัศนคติลบๆ คนเหล่านี้จะกล่าวโทษเศรษฐกิจ สังคม การเมือง หรือองค์กร ที่จะทำให้ชีวิตเขาจมปลักอยู่กับที่ แต่สิ่งหนึ่ง เผลอลืมดูตัวเองนะคะปัญหาที่เห็นส่วนใหญ่คือเรื่องของทัศนคติ แนวความคิด การไม่มีเป้าหมายในชีวิต ความสัมพันธ์ มนุษยสัมพันธ์ การที่ไม่รู้จักอารมณ์ของตัวเอง ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ซึ่งเรื่องของอารมณ์นี้ไม่แยกว่าจบป สี่ ปริญญาตรีด็อกเตอร์ ลองได้มีอารมณ์ขึ้นมาแล้วแล้วก็อารมณ์ทำลายโลก เหมือนกันหมด หากควบคุมอารมณ์หรือสติไม่ได้ พาชีวิตตัวเองพังเทโดนเทมาก็เยอะแล้ว ทัศนคติเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเติบโตเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วในชีวิต ทัศนคติแบ่งออกเป็นอยู่สองรูปแบบ ความคิดที่เป็นแบบ Fixed Mindset แน่นอนค่ะ มันทำให้ชีวิตเราอยู่กับที่ไม่ไปไหน ความคิดแบบ Growth Mindset ทำให้ชีวิตเติบโตขึ้น ทัศนคติที่เกิดจากการฝึกเช่นกันค่ะ พื้นฐานของความคิดมักจะไหลไปปรุงแต่งไปเรื่อยตามอารมณ์และความรู้สึกของเราณขณะนั้น เราไม่รู้จักยับยั้งพัฒนาตัวเอง ทัศนคติหรือความคิด ก็เป็นเรื่องของการสื่อสารอย่างหนึ่งที่รับรู้มาจากความจดจำ การสื่อสารทางด้านอารมณ์ ผ่านความรู้สึกมาเป็นเรื่องของความคิดก่อนจะมาเป็นความคิดมันเกี่ยวกับเรื่องของการแปลภาษาที่เรารับรู้มาจากอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ถ้าเรามีอารมณ์และความรู้สึกดีนะคะ ทัศนคติของเราก็จะเป็นบวกที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ทำไมครูกุ๊กเน้นเรื่องการตั้งเป้าหมายในชีวิต มันเปรียบเสมือนเข็มทิศทาง นะคะ เข็มทิศที่บอกทางของชีวิตทำให้เห็นคุณค่าของตัวเอง ความสามารถที่เราไร้ขีดจำกัด ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความคิดของมนุษย์ได้ สิ่งที่เราต้องฝึกคือการตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง เพื่อรู้วัตถุประสงค์ เพื่ออะไรในการลงมือทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ เป็นการเริ่มฝึกกระบวนการความคิดที่ดี เป็นการสร้างทัศนคติที่มีเป้าหมายในตัวเอง ใส่ใจในกระบวนการความคิด เช่น เวลาที่เราจะสร้างบ้านหนึ่งหลัง เราต้องลงรายละเอียด เริ่มตั้งแต่การมีทุนเท่าไหร่ อยากได้บ้านสไตล์ไหน สีอะไร ซึ่งการถอดรหัสความคิดคือการถ่ายทอดออกมาจากเสียงในหัวลงไปในกระดาษ คำพูด แล้วค่อยลงรายละเอียด ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร การสร้างชีวิตก็เหมือนกันค่ะ เราต้องมีภาพในหัว ในชีวิตของเราจะเป็นคนอย่างไรให้ชัดเจน หน้าตาเราจะเป็นแบบไหนในวันที่ประสบความสำเร็จ อาชีพ การงาน การเงิน ครอบครัว สุขภาพ ความสัมพันธ์ สังคม จิตวิญญาณ เราต้องมีภาพในหัวที่ชัดเจนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สิ่งประดิษฐ์เกิดจากนวัตกรรมทางความคิด ที่หลายคนก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องตลกในสายตาของคนบางคน พิสูจน์มาแล้วค่ะ ปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนไม่มีใครเชื่อว่าเหล็กหนาๆจะบินว่อนอยู่บนอากาศ เป็นเครื่องบินไงเล่าทุกวันนี้นะคะ โทรศัพท์มือถือไม่น่าเชื่อว่าย่อทั้งโลกด้วยสิ่งที่เราอยากรู้อยากพบอยากเจออยู่บนฝ่ามือของพวกเราทั้งหลายแล้ว ความสำเร็จนะคะ ก็เท่ากับทุกวันนี้ไม่ได้กำหนดว่าอายุของผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยที่เหมาะสมจะต้องอายุน้อยอายุมากหรืออายุเท่าไหร่นะคะ สังเกตนะคะ ลูกใครบางคนเกิดมาปุ๊บทำเงินให้พ่อแม่ได้ปั๊บเลยเห็นไหมคะ ถ่ายโฆษณาตั้งแต่เกิดเลยก็มีนะคะ หลายสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปแล้ว ครูกุ๊กเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ถูกสอนมาเรื่องของเป็นไปได้เสมอค่ะ แล้วในความคิดเนี่ยมันก็จำว่าเป็นไปได้ แล้วมันก็เป็นไปด้วยนะคะ เมื่อตั้งคำถามว่าทำอย่างไร สมองจะค้นหาวิธีการทำให้จิตใจร่างกายตื่นตัวกระฉับกระเฉงสู้ซ่าตามมา ทำให้อยากลงมือทำด้วยความสนุกสนานค่ะท่านผู้ฟัง อะไรเอ่ย มาก่อนความร่ำรวย มาก่อนความรู้ มาก่อนประสบการณ์ มาก่อนความสำเร็จ คำตอบคือทัศนคติที่ทรงพลัง ถอยกลับไปก่อนที่จะมีทัศนคติที่ทรงพลัง มันมาจากการมีอารมณ์และความรู้สึกที่ดี ที่เป็นบวก นำมาซึ่งทัศนคติที่ทรงพลังค่ะ แล้วในความเป็นไปได้ก่อนนะคะ ในเรื่องของรูปแบบชีวิตเราต้องการเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับเราตั้งเป้าหมายตอนต้น บางคนอาจไม่มีเป้าหมายทำไปวันๆ ดูดีๆนะคะ เป้าหมายของคุณ คุณเริ่มตั้งว่าทำไปวันๆ นี่แหละค่ะ ผลลัพธ์มันก็คือเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่โชคชะตาจะลิขิตจะลิขิตให้ แล้วแต่มันจะเป็นไป นั่นหมายความว่าจิตใต้สำนึกเรายอมจำนน ต่อทุกสิ่งแล้วนะคะ เทคนิคมันมีอิทธิพลอย่างมากต่อเรื่องของความคิด มันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ที่เรามีภาพในหัวว่าเราอยากจะเป็นใคร เราต้องการมีชีวิตแบบไหน เทคนิคคือการเห็นภาพในหัวที่ชัดเจน หรือเรียกว่าจินตนาการ สิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นล้วนแล้วมาจากจินตนาการ เกิดจากภาพในหัวที่มันชัดเจนขึ้น หากเราชัดเจนกับภาพในหัว ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัว ชีวิตการทำงาน ความมั่งคั่งร่ำรวย ทำให้เรามุ่งหน้าไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น คำถามชวนให้ท่านผู้ฟังคิดค่ะ หากคุณรู้ว่าคุณต้องประสบความสำเร็จเรื่องนี้แน่นอน สิ่งนั้นคืออะไรคะ ถ่ายทอดมันลงไปค่ะ ในแผ่นกระดาษหรือโน้ตไว้ในที่ที่คุณสามารถเห็นหรือสามารถได้ยิน ทำให้เตือนใจตัวเองสำหรับเป้าหมายที่ตั้งไว้ แล้วมันจะเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นทุกวัน ปัจจุบันต้องมีวิธีการที่สอดคล้องกับเป้าหมาย สุดท้ายแล้วลงมือทำทันทีค่ะ ยิ่งคุณเห็นภาพชัดเจนมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีชีวิตชีวามากเท่านั้น พลังงานในตัวคุณจะเป็นบวก ยิ่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำความฝัน หรือเป้าหมายให้สำเร็จตามความเป็นจริง เริ่มต้นจาก ทัศนคติที่สามารถตั้งเป้าหมายได้ ภาพที่ชัดเจนเปรียบเสมือนเรื่อง เรือนะคะ เปรียบเสมือนเรือที่มีเข็มทิศ สามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีเป้าหมายและความหวังค่ะท่านผู้ฟัง ขึ้นอยู่กับ หลักแนวความคิดในปัจจุบันที่เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งมาจากพลังในตัวของการสร้างภาพความชัดเจนขึ้นมา เป็นไปได้เสมอ ท่านผู้ฟังคะ ทัศนคติเท่ากับเป้าหมายที่ชัดเจน วัดผลได้ มีระยะเวลาเป็นกรอบ ถ่ายทอดลงไป สื่อสารลงไปอย่างเป็นรูปธรรม เป้าหมายบนพื้นฐานความเป็นจริงและเป็นไปได้ หากเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็จะมีแต่ action ทำไปเรื่อยๆซึ่งบางครั้งการกระทำของเรา มันอาจไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายของเราก็ได้ การตั้งเป้าหมายโดยใช้ความคิดเป็นการปักหมุดเส้นชัย ให้รู้ว่าเราจะเดินไปทิศทางไหน ต้องใช้ความชอบ ความมุ่งมั่น เพียงใด ท่านผู้ฟังคะ ชีวิตมันก็คือเกมเกมหนึ่ง ต้องตั้งเป้าหมาย นะคะความสำเร็จในระหว่างทาง ปลายทาง ผลลัพธ์เป็นอย่างไร สำคัญที่ว่าปัจจุบันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ไม่นำความคิดนะคะ ตั้งเป้าหมายโดยการบีบคั้นตัวเอง ตั้งเป้าหมายสูง เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เล่นเกมกับชีวิตอย่างสนุกสนาน เมื่อมันไม่ใช่ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการซะ เพราะเราคือผู้กำหนดให้สมองเกิดการรับรู้และจดจำ เพราะตาเรามันเห็นตัวหนังสือ หูเรามันได้ยินสิ่งที่เราพูด ทุกสิ่งจะถูกจดจำจากสิ่งที่เรากระทำ เราคิด เรารู้สึก ชวนให้ท่านผู้ฟังใช้ความคิดของตัวเองในปัจจุบัน ในทางบวก ตั้งเป้าหมายระยะยาว รายไตรมาส เดือนนี้ สัปดาห์นี้ วันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่ชัดเจน ในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ครอบครัว เรื่องส่วนตัว เป้าหมายเป็นอย่างไร หลังจากเขียนเป้าหมายสำเร็จแล้วนะคะ ก็มาดูว่าข้อไหนมีผลต่อชีวิตเรา มีผลกระทบต่อชีวิตเราตอนนี้ ให้ลำดับสิ่งนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วทำตามลำดับที่ตั้งไว้ ต่อไปนะคะ เอาใจจดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่ต้องการทำให้เกิดผลสำเร็จโดยเร็ว แล้วคุณจะพบว่าไอเดีย ไอเดียที่เราได้ตั้งเป้าหมายบนในกระดาษหรือในสิ่งที่เราอยากจะให้ตัวเองเห็นเนี่ยค่ะ มันจะพรั่งพรูมากออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะท่านผู้ฟัง ยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉันจะสร้างบ้านในงบประมาณ สาม ล้านบาท บนพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา แล้วมาดูว่าปัจจุบันสถานะการเงินการงานของเราเป้าหมายย่อยลงมา มันจะมีวิธีการไปยังไง ให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ วางแผนให้สอดคล้องกับเป้าหมายนะคะ เราต้องทำแบบเงยหน้าเงยตา มองดูระหว่างทางบ้าง ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตา เลยลืมดูเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรก หลายคนมีเป้าหมาย แต่ลืมไปว่าใส่ใจวิธีการไหมนะคะ ชีวิตก็เลยไม่สมปรารถนาค่ะ เป้าหมายกับวิธีการอย่าสับสนนะคะท่านผู้ฟัง เป้าหมายคือเรื่องของการปักหมุดอย่างมั่นคง วิธีการคือการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปตามความเหมาะสม ส่วนใหญ่จะตกหลุมพรางตอนวิธีการนี้แหละค่ะ มาโปรแกรมความคิดที่เป็นไปได้ของเราว่าเราจะไม่ล้มเลิกเป้าหมาย แต่เราจะปรับเปลี่ยนวิธีการจนกว่าสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องมาพิจารณา หากเราทำงานมาหลายปี หรือทำสิ่งนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตเรามันยังไม่ไปไหน หันมาสำรวจทิศทางอื่นดูบ้างนะคะ เปิดใจนะคะ เลือกวิธีการใหม่ๆดู กล้าที่จะเผชิญความจริง คำตอบที่ให้ชวนคิดก็คือว่าทำอย่างไรให้ตนเองกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ยิ่งยุคนี้แล้วเห็นได้ชัดมากค่ะ คนจะอยู่ในคอมฟอร์ทโซน ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็บวกแถมความเครียดความกังวลเรื่องสภาวะอนาคตที่ไม่แน่นอน ติด ติดอยู่กับ comfort zone ปัจจุบันที่คิดว่ามันปลอดภัยแล้ว ซึ่งบอกแล้วค่ะ ความเปลี่ยนแปลงมันมาแน่นอนกว่านะคะ วันนี้ปลอดภัย พรุ่งนี้อาจจะไม่รอดก็ได้ ดังนั้นตัวเราที่ต้องเริ่มคิดหาความเป็นไปได้ให้กับชีวิตตัวเองเพื่อความอยู่รอด และธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องหาวิธีการในการเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว เพราะมนุษย์คือสิ่งมีชีวิต ที่พัฒนาได้ดีกว่าสิ่งมีชีวิตอื่น เป็นกำลังใจให้ทุกคน สามารถใช้ความคิดทัศนคติอันทรงพลัง สามารถฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันเสมอ คิดถึงตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ